โอ้เรื่องเรื่องมันมันกูเลยงานข้าวเลย เอาละ โดนมันลึก
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมมาออกไม้ไม้คลองน้ำจืดนะวันนี้จะมีโปรแกรมตกปลากด แล้ววันนี้ก็ เป็นเกียรติ อ่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง นี่ครับผมเป็นเกียรติกับกับผมเลยนายบ้านจ๋า ปังล่าเรานั่นเองนะครับ นี่ วันนี้เป็นไตให้ผมนะครับผมปลาตกปลากด ก็รอลุ้นนะวันนี้ว่า จะมีตัวให้ชมไหม ใช่เนื้อมักนะครับ
โกลงวันนี้ไม่มีเด็ด
กรองนะ
ไม่โรนเร่ง
อืมมวกก็ลืมผม
คนเก้าเก้าอยู่นี่
ลืมมวกเดียวแต่ว่าน่าจะไม่หล่นนะ สีสวยอย่างไรบ้างเนี่ย สีข้างล่างพี่
ลงมาลงนั่งอยู่ไหน
ใช่ไหมแต่วันก่อนไปตกเดียวนะ
อันนี้เวียนตรงนั้นเตี้ยเรื่อยเลย
เออ
ไปคนเดียวนะ
มัน
โอ้ย ทีนี้เราต้องจะรอที่แต่เดี๋ยวมันนี่ชาวโกไปนู่นอะไร
ใช่ไหม
ไม่ก็ได้
อืมนี่ครับเนี่ยมัก มักกล้องแต่นะครับ <laughs> มิ้น
ลงไปทางเรือเลย
มิ้นตัวแล้วครับ อยากได้กล้องร้อยก็ต้อง ต้องลงทุนนะครับ
ไอ้นี่ก้มก่อวันนี้ก็
มันมันอื่นเก่าโอ้ใจมือเลย ชัดเจน
อยากได้ลูกเรือแม่นการทำเรือเผื่อ
ไอ้ยา เฮ้ยนายบ้านแล้ว
ลูกมันอ๋อปิดเลย
อ๋อเอาเร็วครับ เอาเร็ว อ๋อ
เอาลูกมันมาก่อน เดี๋ยวแม่มันตามมันเนี่ย
อ่ากับอากดได้แล้ว นี
<laughs>
่
ลูกมันก่อน
เต็มเหล็กมาเร็วในบ้านเรา นี่ เนี่ย ของเลยลาวครับ ติดไหม ติดไอ้ยะ เต็มติดท้องมาเลยร้อยหญิง
ปลาเป็ดอันนี้
อะไรอ๋อนี่ปลาลำปั๊ม เนี่ยเนี่ย
ลูกปลาลำปั๊ม
ลูกปลาลำปั๊มนะครับ โอเค
กุ้งได้ด้วยเหรอ
นั่น
ดับเลยนะตัวนี้ดับปืน
ตัวตัวตัว โอ้ติดแล้วครับผมติดแล้วติดแล้ว นี่นี่นี่
นี่ลูกปัด
<laughs> เต็มเลยครับผม ตัวไม่ถึงกับใหญ่มากแต่ว่า กระปากกอดนั่นแหละครับผมนี่
เดี๋ยวต้องตั้งโอ้
<laughs> เนี่ยน่าจะตัวแต่แถวนี้เดี๋ยวต่อถ้าตัวตัวมันดึงเลยนะ โอ้โอ้โอ้
เป็นได้หมดเลยตัวนี้
อ๋ออ๋อ
แต่ว่าก็ จ่าสาวมัน
เออเอาเอาเอาไอ้ จูบหน้านี้ครับผม นี่ชัดเจน มาติดติดแล้ว ติดไหม
ได้อะไร
ติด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 ครับผม ติดแล้ว
ได้ยัง
โอ้ นี่
นี่เป็นปลาอะไรนี่
<laughs> ติดติดครับผมมาเลยเต้นอยู่ตรงใส่สวย นี่ นี่ครับใส่กำลังงาม โอ้ เอาแล้วนะบ้านนะ โอ้ โอ้
นั่นเลยก็เรียกปลากอด
นี่ครับ นี่ว่าแล้วแต้มที่สามครับผม เนี่ยก็ว่าปากกอดในบ้านวะ <laughs> ใส่สวยตัวนี้
ลูกเด็ก
นี่ครับผมใส่สวยเลยตัวนี้
ๆอืม
ใหญ่ขึ้นเลยนะ ต้องบิดเบรกตะกี้เลยตัวตัวตัว มันต้องโยนตามก้อนเนี่ย
เป็ดมั้ง
อ่า มีดึงแล้วครับมีดึงแล้ว
อืม
ติดมาครับผม โอ้ ไอ้ยาลุด
อะไรของยัง
ขึ้นได้
เออผมหานักว่าตัวเดียวลาว
อืมนักวะ
ไอ้ของยัง
ขึ้นได้ขึ้นได้
ทีนี้เลยเลือดเจือเดียวนี้ไม่ออก
มันขึ้นบนบนจอมมันกันนะ โอ้เอาเลยครับผมเอาเลยอ๋อ
อ๋อเออมา
อ๋อ
พันพันพัน
โอ้ ดูดูดู
เลือดกับลูกก็ดี
ฮะ
เลือดกับลูกก็ดีเอาโกงก็เรา
ของเหรอดึงเลย อย่ามาเลยครับผมเต็มที่สี่
พันพันพันเออเบอร์
ใส่
ได้ตัวแต่นี้เขากันตัวไม่ได้ตัวเลย
อืมนี่ครับผม
อืม
เต็มที่สี่ ชี้ อ่านี่ครับผมผู้นานวันนี้ท่านผู้ชมวันนี้ถือว่าปลาไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะแต่ว่าผู้นานที่ได้อะใส่สวยๆตามที่ตัวน้องกันก็ อ่าเหยียดเหยียดลงมา นี่กี่แต้มทั้งหมดได้กี่แต้ม
สองสี่หกแปดเต็ม
แปดแต้มนะครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอบคุณมากเลยนายบ้านจ๋า ฟังล่านะครับผม ขอบคุณมากๆเลย ก็ก็ขอบกันพบกัน อี พี หน้าแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ